คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ผลงานโบแดง ข่าวแจ้งจากสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ ประกาศความคืบหน้าสำหรับวงการภาพยนตร์ไทยในปีนี้ ที่กระบวนการพิจารณาภาพยนตร์การจัดเรตติ้งมาอยู่ในสัดส่วนของเอกชนมากกว่าภาครัฐแล้ว รายชื่อกรรมการพิจารณาภาพยนตร์เปลี่ยนแปลงอย่างเป็นทางการตามรายชื่อที่ทางคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์เสนอต่อประธานไป โดยได้เสนอชื่อแต่งตั้งขึ้นใหม่จำนวน 9 ชุด และรวมชุดเดิมอีก 1 ชุดที่ยังไม่หมดวาระ รวมเป็นทั้งหมด 10 ชุดด้วยกัน การกำหนดสัดส่วนให้เอกชนมีเสียงมากกว่าฝ่ายราชการ แล้วในแต่ละชุดจะมีสัดส่วนจากภาคเอกชน 3 ท่าน และภาครัฐ 2 ท่าน โดยภาคเอกชนเป็นเสียงข้างมาก ซึ่งสัดส่วนนี้ยังต้องเป็นไปใต้ข้อกำหนดกฎกระทรวงเดิมก่อน จนกว่าจะแก้กฎกระทรวงเสร็จสิ้น ขณะที่ประธานกรรมการทุกชุดจะเป็นเอกชนทั้งหมด ส่วนขั้นตอนต่อไปจะเป็นการปรับโครงสร้างใหม่ คือการแก้ไขกฎหมายของกระทรวงวัฒนธรรม และพรบภาพยนตร์ให้เหมาะสม และทันสมัยเพื่อเทียบเท่ากับระดับสากล ครับ จะถือเป็นผลงานโบแดงของสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์หรือไม่ไม่รู้ แต่ดูจะเป็นที่ภูมิอกภูมิใจของผู้คนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เป็นอย่างมาก ที่สามารถดำเนินการจัดการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ได้ตามต้องการสำเร็จลุล่วง ซึ่งก็คงได้ปฏิบัติหน้าที่กันไปแล้วภายใต้กฎหมายภาพยนตร์ฉบับปัจจุบัน และนั่นหมายความว่ากรรมการในซีกเอกชนที่ส่วนใหญ่เป็นผู้กำกับ ผู้เกี่ยวข้องในแวดวงภาพยนตร์จะต้องใช้ความรอบคอบ ระมัดระวังเป็นพิเศษกับการจัดประเภทภาพยนตร์และเรตติ้ง ยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่เป็นประธานด้วยแล้ว ยิ่งต้องรอบคอบมากเป็น2เท่า เพราะต้องไม่ลืมว่ากิจการและงานอื่นใดที่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง การตัดสินใจอะไรไปตามอำเภอใจ หรือพวกมากลากไปโดยขัดหรือผิดจากที่กฎหมายกำหนดก็จะยุ่ง อย่างที่ผ่านมาประธานคณะกรรมการแต่ละชุดจะเป็นคนของภาครัฐ บางคณะที่มีระดับอัยการเป็นประธาน ซึ่งก็ทำให้เบาใจไปได้เมื่อจำเป็นต้องใช้กฎหมายเข้าพิจารณาในการติดเรท โดยมีผู้มีความรู้ด้านกฎหมายคอยชี้แนะชี้นำท้วงติง โอกาสที่จะเป็นกิ้งกือตกท่อก็เห็นจะเกิดยาก และจะว่าไปแล้วการที่ภาครัฐเสียงมากกว่าเอกชน ก็หาได้เป็นอุปสรรคในการกำหนดเรตติ้งไม่ในความเห็นของผม เพราะจากประสบการณ์ตัวเองที่เคยร่วมเป็นกรรมการพิจารณาภาพยนตร์มา 8-9 ปี ก็ไม่เคยที่จะรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอะไรกับการที่มีกรรมการมาจากภาครัฐที่มากกว่า ส่วนใหญ่การพิจารณาภาพยนตร์ก็เป็นไปได้ด้วยดี ตามข้อกำหนดและกฎหมาย พูดง่ายๆตรงๆ กรรมการทุกคนต่างรู้หน้าที่และเข้าใจการกำหนดประเภทภาพยนตร์ 7 ประเภทเสมอเหมือนกัน จะมีการอภิปรายถกเถียงกันบ้างในห้องประชุม ก็ไม่ถึงขั้นแบ่งฝ่ายแบ่งพวกเป็นเอกชนกับรัฐ ไม่ค่อยเจอที่กรรมการจากภาครัฐจะดื้อดึงแข็งขืนจะเอาตามใจตัว หรือคิดจะแบนหนัง นอกเสียจากหนังเรื่องนั้นผิดกฎหมาย โดยที่ผู้กำกับผู้สร้างไม่ยอมแก้ไขจึงจำเป็นต้องแบน ซึ่งถ้าไม่อยากให้มีการแบนหนัง ก็ร่างพรบภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ อย่างที่คุณชายอดัมว่าไว้วันก่อนนั่นแหละ นี่ที่พูดมาก็ไม่ได้จะคัดค้านหรือไม่เห็นด้วย เพียงแต่เป็นห่วงเพราะเห็นรายชื่อประธานทั้ง 9 คณะ บางคนเป็นพี่เป็นเพื่อนที่สนิทคุ้นเคยกัน ถ้ามีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายร่วมคณะ ก็คงจะพอเบาใจ แต่เมื่อมีแต่คนที่เก่งและมีความรู้ด้านภาพยนตร์มากกว่าเช่นนี้แล้ว ก็ใคร่จะขอเตือน อย่าเห็นแก่เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการผู้สร้างผู้กำกับ ต้องยึดหลักให้มั่น ยึดกฎหมายให้แน่น เป็นห่วงนั้นนะ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน